ใครหา SUV ที่ดีที่สุดนะการันตีเลยว่ามันดีและคุ้มที่สุดจริงๆในบรรดามือ 2 ก็ต้องคันนี้เลยค่ะ MAZDA CX-5 2.2 XDL งบออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 12,000 บาทตลอดสัญญาค่ะทุกคนค่ะ คันนี้เป็น MAZDA CX-5 2.2 XDL เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปกับยางปี 2022 ค่ะ คันนี้เป็นรถสีแดง อันนี้ได้ตัวท็อปเลยจะมี i-Active Sense ด้านหน้านะคะ ก็คือระบบช่วยเบรกด้านหน้าหรือว่า Adaptive Cruise Control ที่ถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ความพิเศษบอดี้คือยิ่งใหญ่อลังการอยู่แล้วออกห้าง1.8 ล้าน ออกห้าง1.8 ล้านฟังไม่ผิดทุกคนคันนี้ออกห้าง1.8 ล้านนะคะมามือ 2 วันนี้เหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้น และที่สำคัญออกรถ0 บาทผ่อน 12,000 บาทตลอดสัญญา เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูข้างในค่ะสำหรับข้างในคันนี้ไม่มีผิดหวังค่ะ เบาะเอยอะไรเอยช่วงล่างนะคะ ความแข็งแรงของรถนะคะการันตีเลยนะคะว่าคันนี้สวยมากเอาไม่เป็นไรเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูลูกค้าดูรอบคันก่อนนะคะคันนี้นะเป็นตัว 2.2 XDL สีเดิมๆแบบนี้ ใครอยากได้รอบคันคันนี้เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวค่อยทักมาก็ได้ค่ะ ไมล์แสนต้นๆไมล์แสนกว่า All Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อในรุ่นท็อปนะคะออกห้างล้าน7ล้าน8มามือ2เหลือ700,000เท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมานะมีอะไรบ้างก็ ตัวรถคันนี้มีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้นะคะ ที่ศูนย์บริการมาด้ามีให้นะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวช่วยเบรกด้านหน้านะคะ เตือนออกนอกเลนระบบ i-Stop นะ Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่ง มี Memory Apple CarPlay Android Auto มีให้ครบครันเบาะหลังพับ 60-40 ได้นะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้ เดี๋ยวให้แอดมินส่งในส่วนของตัวนะคะ ไฟล์ตรวจสภาพไปให้ดูนะคะ แล้วก็ในตัวของตัวรถบอดี้ต่างๆเพิ่มเติม แล้วก็วิดีโอภายในเพิ่มเติมนะคะ